สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำไอเทมตัวหอมนะคะสำหรับล่ามหรือว่านักเดินทางนะคะ คนที่แบบทำงานแล้วต้องเดินทางบ่อยๆอ่ะเออแล้วก็พบเจอพบปะผู้คนเจอลูกค้าหรือว่าอยู่ในห้องประชุมหรือว่าแบบต้องเอาตัวติดกันอย่างเงี้ย <laughs> นะคะเราต้องมีไอเทมตัวหอมเอาไว้นะคะ เพราะว่า คือกลิ่นมีกลิ่นตัวมันก็แย่แล้วนะคะ <laughs> แล้วนี่เราเจอคนเยอะอีกนึกออกไหมอ่าสำคัญนะคะคือว่าก่อนที่จะตัวหอมอ่ะตัวเราต้องไม่มีกลิ่นก่อนนะคะ คืออาบน้ำเช้าเย็นนะสบู่สบู่ยาสีฟันหรือว่าเอ่อพวก อะไรนะแชมพูก็ ซื้อตามที่ต้องการนะคะ เอาที่ตัวเองไม่แพ้ก่อนนะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ยพลอยยังไม่แนะนำให้ผู้หญิงนะคะ หรือว่าผู้ชายเนี่ยใช้เอ่อเขาเรียกว่าใช้ของของที่ใช้ในห้องน้ำค่ะ พวก shower gel หรือว่าพวกยาสระผมแชมพูนะคะ ที่มีกลิ่นนะคะ เพราะว่าเวลาคุณทาครีมโปะทับลงไปอ่ะกลิ่นมันจะตีกัน แล้วก็น้ำหอมอีกมันจะแรงมากค่ะ แนะนำว่าใช้แบบพวกของใช้ในห้องน้ำอ่ะใช้แบบไม่มีกลิ่นก่อน ส่วนพวกสกินแคร์โลชั่นเมคอัพหรือว่าน้ำหอมเนี่ยเออโอเคใช้เป็นกลิ่นได้นะคะ ก็พลอยแนะนำอย่างแรกเลยนะ เต่าเหยียบโลกอ่ะ เต่าเหยียบโลกคือใช้ดีมากคือใช้เป็นเดือนประมาณ สามสี่ เดือนอะเออไม่ไม่ใช่ สามสี่ เดือนนี่ประมาณเกือบครึ่งปีค่ะ อันเดียวเกือบครึ่งปีพอใช้อ่ะแล้วคืออากาศหนาวอ่ะอันนี้ก็คืออากาศหนาวอากาศร้อนประเทศไหนใช้ได้หมดค่ะ ไม่มีกลิ่นไม่เปียกไม่อะไรเลยคือแบบ the best อะพอใช้สีเนี้ยสีม่วงนะคะ ชอบกลิ่นชอบกลิ่นมันเป็นแบบเป็นเหมือนลาเวนเดอร์แล้วมันแห้งดีมากนะคะคือไม่ต้องพกเป็นโรลออนเพราะว่าโรลออนค่อนข้างจะหนักนะคะ แล้วก็พอเคยเจอนะโรลออนเวลาแบบเราแพ็คใส่กระเป๋าใช่ไหมมันก็จะโขกเขกอย่างเงี้ยไปมา แล้วทีเนี้ยก็นะคะตามสภาพค่ะแตกถ้าไม่แตกก็น้ำไหลออกมานะคะ ก็เลยคิดว่าแบบพกเป็นแป้งแห้งๆอย่างนี้ น้ำหนักเบาๆอย่างนี้จะดีกว่านะคะ ก็โอเคไปแล้วเต่าเหยียบโลกนะอันนึง ต่อไปเรื่องตัวหอม ก็ พอชอบกลิ่นนี้มากของ Bath and Body Works นะคะ เป็น Warm Vanilla Sugar นะคะ เป็น Body Cream twenty-four hour Moist นะคะ ก็คือเขาการันตีว่ามันเป็นอ่า hydration ก็เป็นชุ่มชื้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทาเช้าเย็นก่อน เอ่อ เช้าเย็นนะคะ ก็ตอนเช้าตื่นมาแล้วก็ก่อนนอนก็ทาก็ได้นะคะ นี่คือหอมมากเป็นกลิ่นวานิลา คือหอมสุดนะคะ แล้วก็ อ้อลืมบอกก่อนจะทาตัวนี้หลังอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็ทาตัวนี้ เป็นอย่างนี้นะคะ คือทาตัวนี้ก่อน นี่ เราเราทาโลชั่นก่อน แล้วค่อยมาทา oil ของ Chanel ทีหลังนะคะ oil ตัวนี้นะคะ เป็น Coco Chanel Coco Mademoiselle นะคะ เป็น Body Oil ค่ะ คือพอเรา ทาอันนี้เสร็จใช่ไหม เราล็อกความชุ่มชื้นด้วยตัวนี้นะคะ เป็น oil ล็อกความชุ่มชื้น ก็ง่ายๆเลยนะเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูค่ะ เปิดก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นหัวสเปรย์อย่างนี้นะคะ เนี่ย อ่า เป็นหัวสเปรย์ ฉีดใส่มือ อย่างนี้เลย ถูแล้วก็ ปะปะปะตามตัว อย่า คืออย่าถูอย่างนี้นะ ให้แบบแปะแปะแปะตามตัวตามอย่างนี้เฉย นะคะ ตามแขน อย่างเงี้ย ก็ตัวเราก็จะหอมทั้งวันนะคะ เป็นเอาไว้ล็อกความชุ่มชื้น แล้วก็เป็นกลิ่นหอมด้วยนะคะ เสร็จแล้ว step ที่สาม แน่นอนค่ะ ต้องไม่พลาดน้ำหอม น้ำหอมพอใช้สองกลิ่นนะ อันนี้เป็นพกพานะของ Dior ใช้ก็ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพกพาใส่กระเป๋าไว้นะคะ อันนี้น่าจะสัก สามมิลลิลิตร ห้า ม ประมาณ ห้ามิลลิลิตร ห้าหรือ สิบมิลลิลิตร เนี่ยค่ะ อันเนี้ย ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ นี่เลย Burberry กลิ่นแป้งเด็กหอมมาก Burberry Her สีชมพู อ่าใช่ Burberry Her สีชมพูเป็นกลิ่นแป้งเด็กนะคะ อันนี้ อันนี้ไปซื้อขวดใหญ่ อ่า ก็ไม่ใหญ่หรอก ห้าสิบมลนะ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ผมค่ะ โดยเฉพาะถ้าใครทำผมนะ ใครทำผมทำแบบเป็นดัด เป็นดัดถาวรแบบของพลอยอ่ะ อ่า ก็จะมีกลิ่นเคราตินนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้แชมพูที่มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ถ้าใครแพ้น้ำหอมของแชมพูก็แนะนำว่าใช้อันนี้ ของ Oriental Princess มีหลายกลิ่นนะคะ แต่ว่าพอใช้กลิ่นเป็นแบบ กลิ่น กลิ่นหวานๆ กลิ่นดอกไม้อ่ะ อ่า เป็นกลิ่นหวานออกหวานๆ กลิ่นดอกไม้นะคะ Water Lily อ่ะ อันนี้เป็นกลิ่น Water Lily มีผสมกลิ่นแอปเปิลมานิดนึงนะคะ แต่จะเป็นออกหวานๆนะ ก็ฉีดใส่ผม นี่ หรือว่า <laughs> มันมีนะ บางครั้งพอก็พกติดตัวไป คือแบบพกใส่ขวดสเปรย์ที่เป็น refill ติดตัวไว้นะคะ เพราะว่าอะไร ไปกินข้าวกับลูกค้าประเด็นน่ะ ไปทานข้าวนะคะ ที่มันเป็นพวกหม้ออะไรนะ หม้อชาบู หม้อสุกี้นะคะ หรือว่าปิ้งย่างเนี่ย ตัวเหม็นค่ะ ลูกค้า request ตอนเที่ยงอยากกินปิ้งย่าง อยาก อยากกินแบบพวกหม้อไฟ ก็ตัวเหม็นนะคะ โดยเฉพาะใครที่แบบไปจีนไปทานหม่าล่านี่คือ โอ้โห กลิ่นแบบสุดยอดมากนะคะ วิธีแก้นะคะ คือสะบัดอย่างนี้ก่อนนะ สะบัดอย่างนี้ก่อน สะบัดผมอย่างนี้ออกนะคะ เอากลิ่นเอาอะไรออก แล้วก็เอาเนี้ยฉีดไกลๆนะคะ คือฉีดห่างไกลๆ แล้วก็ พรมพรมพรมไว้อะ มันจะช่วยดับกลิ่นนะคะ อันนี้ก็คือกลิ่นไม่ตีนะ เพราะว่ามัน เขาเรียกอะไร มันเอาไว้ดับกลิ่นนะคะ เออ มันเอาไว้ดับกลิ่น ซึ่งถ้าตัวคุณไม่มี ถ้าผมคุณไม่มีกลิ่นอยู่แล้วอ่ะ มันยิ่งหอมนะคะ แต่หลักๆแล้วมันเอาไว้ดับกลิ่นนะ ตัวนี้ ก็ลองไปซื้อดูนะคะ ของ Oriental Princess อันนี้มันขนาด เอ่อ หนึ่งร้อยมลนะคะ ขึ้นเครื่องได้พอดี แต่ว่าพลอย save ไว้ ไม่อยากให้ทิ้งไงก็ เอาใส่ขวด refill ประมาณสักสิบมลเอาไว้ พกไว้ตลอดเวลาเลยนะคะ <laughs> ต่อไปไอเทมไม่ได้ ข้ามขาดเลยนะ กันแดด กันแดดที่ไม่เยิ้ม <laughs> กันแดดที่ไม่เยิ้ม ไม่หยี ไม่หน้าไม่หยีหน้าไม่ไหลอ่ะ ก็คือตัวนี้ Anessa ค่ะ ตัวนี้นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกนะคะ บวก สี่ ตัวเลย พี เอ นะ Perfect ยู วี Sunscreen Skincare Gel คือมันเป็นน้ำมันเป็นตัวเจลไง อืม ไม่ไม่ไม่เป็นครีม คือถ้าเป็นครีมอ่ะ เพราะว่ามันจะหนาไปค่ะ หนามากๆด้วยนะ แล้วก็พลอยแนะนำนะ เน้นเติมตรงโหนกแก้มตรงนี้ ตรงโหนกแก้มตรงจมูกตรงเนี้ยนะคะ เติมไว้ ตัวนี้เลย Anessa พกไว้ตลอด <laughs> เดินทางไปที่ไหนคือมันมันเที่ยวรอบโลกกับพลอยค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ทาตัวด้วยก็ได้นะเอาจริงๆชอบไว้ทาตัวนะคะ ตัวนี้เลย Anessa อันนี้เก้าร้อยกรัมนะคะ แต่ว่าขึ้นเครื่องไม่ได้นะ ตัวนี้ขึ้นเครื่องไม่ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ไอเทมสำหรับเอ่อ ตัวคนตัวหอมนะคะ คนที่แบบว่าต้องใกล้ชิดกับลูกค้า ใกล้ชิดกับใครหลายๆคนนะคะ แล้วก็เนาะเราเป็นสาวไทยนะคะ สาวไทยที่แปลว่าสวย <laughs> เราควรจะตัวหอมตลอดเวลานะคะ ที่แบบมันจะได้ดูมีเสน่ห์ขึ้นไงดูเรียบร้อยดูมีเสน่ห์ขึ้นนะคะ ถ้าใครอยากให้พลอยรีวิวอะไรแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์กด subscribe หรือว่าเขียนแนะนำพลอยมาได้นะคะ คือหลักๆแล้วอ่ะพลอยจะชอบใช้ตัวนี้ไงที่เน้นเพิ่มความชุ่มชื้นก่อนนะคะ เน้นความชุ่มชื้น พอเน้นความชุ่มชื้นเสร็จก็ล็อกด้วยตัวนี้ นะเนาะพอล็อกด้วย oil เสร็จก็ น้ำหอมอีกนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็รักแร้สำคัญมากค่ะ ถ้าใครตัวเหม็นหรือว่าเหงื่อออกเยอะเนี่ยลองไปตรวจสุขภาพดูนะพลอยแนะนำนะคะ ตรวจสุขภาพกลิ่นปากก็ด้วยนะคะ ใครที่มีกลิ่นปากไม่หายสักทีอ่ะลองไปตรวจสุขภาพดูแล้วก็ไปรักษาให้หายนะ คือเราอยู่กับคนเยอะนะคะ เจอคนมากหน้าหลายตา บุคลิกภาพเราต้องดี เราต้องสวยเราต้องดูดีไงคือไม่ต้องมากก็ได้แต่เขาเรียกว่าให้ถูกกาลเทศะนะคะ คือคุณนึกดูนะ คุณไปกับลูกค้าแบบว่ามหาชนหรือว่านักลงทุนน่ะ เออ คุณเดินกับเขาอ่ะ คุณจะแบบ คือนึกออกไหมมันก็ต้องดูดีหน่อยนะคะเขาเรียกว่าถูกกาลเทศะนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ จบไปแล้วรีวิวสั้นๆคลิปนี้ง่ายๆ บนช่องพลอยแรกๆมือใหม่สำหรับ beginner นะคะ แต่ถ้าใครเดินทางบ่อยๆ ก็ แนะนำมาตามช่องพลอยนะ เพราะพลอยก็เดินทางเยอะเหมือนกันนะคะ เดือนหนึ่งเดินทางแบบ เอ่อ week by week อะคือสัปดาห์เว้นสัปดาห์เลยนะคะ ส่วนใหญ่พลอยจะไปจีนนะคะ มีจีน มาเลเซีย สิงคโปร์นะคะ หลักๆประมาณนี้ค่ะ ก็ใครชอบแบบเนื้อหาแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์กด subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้าค่ะ